ไปทางป่าแล้วแล้ววันนี้แล้ว
ทางป่าไม่ใช่ทางป่าข่อยนะ
นั่นน่ะห้างห้างเถิง
มันเถิงได้อันก็ได้
กูแล้ว
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอ้อปะลุงสบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อนสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดียามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย
กูไปทาง ไปมื้อนี้ ไปบ้านนี่ ไปกับบักอันนั้นนะ
กู
วันนี้ก็มาพบกับพ้อกับเราคือเก่าพี่น้องในช่อง
กูมันจะตายบ่มันชู
สาวหล้าบ้านนา
เป็นว่านะ
คลิปนี้เราก็สิพาพี่พาน้องมา
เบิ้ลไปใช้อีกแหละ
งานนี้แม่ย่าพี่น้องเอ้ย
ไหนเพื่อนผมบอก
มึงลงมาใช้ต่อเด้อผู้ใหญ่น่ะ
จะได้หันขาตัวนั้นเห็นไหมบ่แม่นหันขาตัวนี้เด้
อ้าวมันบ่ทันเคยเลย
มันบ่เห็นเลยตัวนี้
มันไปชื่อหมากเป่า
มาค่ะ
ของเขายังบ่ได้มีหมากเป่า
อืม เอ้า มาแล้วก็ไปซื้อโลด
ไก่มาไก่มาหากัน
หลายหันเขาหลายหัน
พามาเบิ่ง หญ้าหยิบ
มันบ่มีเงิน
พาขวัญพี่น้อง สิสูตรขวัญเอิ้นให้แม่ใหญ่ แต่เราก็หยิบบ่เป็นเราก็นั่งเบิ่ง แม่ใหญ่ก็แม่ใหญ่ก็หยิบบ่เป็นบ่
อืม
ย่าสองคนเป็นคนมาหยิบ
เดี๋ยวก็ อัน
ขายคุณหนูหน่อยตี
<laughs> ถ่ายเอาคุณหนูเฮ็ดแนวใด
คอยคุณหนูได้เงิน
หาก็กินข้าววังได้นี่นะ
คือบ่ว่าอัน ลงอันนั้นให้หมูได้เงินนำแน่บ่ได้ใช้ได้จ่ายเนาะก็ บ่ได้ชักยาหมอแล้วหมอก็ได้
ขนาดตีนเขาก็แวบแน่เลยได้
เออไข่
บ่ได้แกะมะขามบ่มื้อนี้อะหนู
รู้ว่าแต่ว่าอันนี่บ่ได้แก
ปอกมะขามสุกขายพี่น้องเอ้ย รายได้รายได้บ้านเราบ่มีแนวหาดอก
อืม
หาไปได้ละห้าละสิบนั่นแหละ บ่มีการมีงานเฮ็ด
ปลูกเต้งก็
ปลูกมักถั่วมักแตงก็ราคาพอปานนั้น
ปลูกมักแตงก็หาก็ได้อัน
มันจะ
<laughs> จนสิบ่ได้ฮอดค่า
มีแต่ตื่น
ค่าปุ๋ย
บ่บ่ทันได้ฮอดอัน
มีแต่ตื่นแล้วอันนี้เจ้า
บ่ทันได้ฮอดทุน
มันเจ้ามันทางเลย
ฮะ
ได้ก็ตื่น
เพิ่นหยิบพาขวัญแม่น มื้อแลงพู้นเนาะ
ทำได้
ตอน เจ็ดโมงแปดโมงแลงพู้นพี่น้องเอ้ยจั่งสิได้ อั่น สูตรขวัญ
ไป
เอิ้นให้แม่ใหญ่เนาะ
อันเติง
เพิ่นก็
ให้คุณนี่หาเจ้า
สิหยิบพาขวัญเมี้ยนซะก่อนตกแต่งเมี้ยน
ไปเลยนะ
มันหักบ่ตายมันถึงที่ได้ของมันหา มันเลยมากระจุดจุดจุดออกมาเอาอันนี้ แม่เล่ ตับไตมันก็เลยตองไม้มันก็เนี่ย อยากไป
อยู่แคมทางเสียงรถอาจสิดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ เอามากินหรือเอามาหลิ้นนั่นน่ะ เอาสบายดีก่อน ไว้ เอาไว้ หันหน้ามา ในไสน่ะเอามาเบิ่งดูหลายปานใดน่ะ ข้าว
ว้าตัวผมมันออกมาแล้วนะ
ขนมน้องเบิ้น พันกีบพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นมันห่างบ่มันไปเลยเด้นั่นน่ะ
อืม
มันไปเด้ไปแต่ตามมัน
มันยามันเลยให้แห้ง ให้มันไปมันวิน มันอัน
ไป
เดี๋ยวสิมา พาพี่น้อง รีวิวเฮือนหญ้าให้เบิ่งเนาะ เฮือนของพ่อน้องกัน มีผึ้งนำพี่น้องเฮ้ย ผึ้งผู้ยังเห็นมาจะผึ้งผึ้งมันอยู่ในเฮือน มันบินออกมามันสิออกมาออกมาอยู่ข้างนอกอีกไหม เดี๋ยวเราต้องอยู่ใกล้ๆพี่น้องเอ้ยเพื่อความปลอดภัย เห็นบ่พี่น้องดำๆนะ แต่ผึ้งเนี่ย มันอยู่ทางในเฮือน มันอยู่ทางในเฮือนเพราะมันออกบินออกมา มัน ออกมาในปล่องอะ ปล่อง มันมีรูนะพี่น้องเอ้ย ในหม่องส่องลมนะ มันบินออกมาแล้วก็มันก็บิน มาจับอยู่ทางนอกเฮือนเนาะพี่น้อง โอ้ บิน ได้หลาย ภาพอาจสิบ่ชัดดอก มัน แดดนะพี่น้อง แต่อยู่ทางในในห้องในในเฮือนนะห้างบากใหญ่นะ
เห็นทาง
อืมมันจะเฮ็ดทาง
พ่นปัดเขาสวน นะให้พ่นปัดเขาสวน
ของใบตองน้อยๆมันก็บ่ใหญ่แหละ มันก็บ่ยาวอันนั้นแหละ
จะไปตองใส่
หลายคนบ่ปลูกนี่น่าจะ
ไม่เลย
ได้มา แรกไปแล้ว
หลายบ่หมักแตงน่ะหญ้า
อืม แดงยังบ่ได้ยังว่า
แม่แล้วก็ใหม่
มีรวยเก็บป้าก็ได้สี่ทงมันก็ได้อันเก้าหาพันขายหมดแดงนั่นบ่ทันได้ว่าขึ้น
เขาจะได้กระโจกใช้
ขึ้นน่ะสามสิบห้าพัน
ได้อีดอกเราก็เก็บรุ่นเดียว
หือมันบ่ได้เรื่องไหน
แตงไงคือแตงน้อย
แดงกลางเด้ แดง
แตงยัง
แดงหมาจะ
อาเตไปขายปีกาย
เอามาแดงใหญ่เด้
ไปหลอกขายแตงกันในบ่นะ
อืม
บ่ซื้อกันซื้อ นี่กันซื้อซอย ฝึกแตงใน
หมากข้าวโพดก็ปลูกบ่
กระโพดสองโต๊ะสองเออให้หนึ่ง
แตงในเพิ่น
อืม
ยังบ่ทันได้เน็บแกะซ้ำ
ชูได้กระโจกยังอะนะ
โจกน้ำมิบบ่
เดี๋ยวเบิ่งเป็นหวัดเป็นไอแท้ๆ
ยังมาเนี่ย
หากะเซาไอสิไปกินน้ำมิ้มอีกแล้วบ่เฮ้ย
แบบนี้
เอาไปดิ โอ้ย โอ้ย ว่าจะไปเที่ยวกับสิส่งเคยไปไหน ทางกับสิไปของเขา ไปไม่หลุดเขาเลยเลย <laughs> หลุดเขาเลนเลยว่าสิไปเลยได้ ผมเสียนางนาง ฮะ ตัวนี้ดิ
แล้วไปเส้นแหล่ให้หนึ่งก่อน
โกเป็นคนละอันเนาะ เขาคือโกคนละอัน
โอ้ยข่อยนี่แล้วก็
เออ
มันเอาออกมาตากแดดจะมันสิเฮ็ดหยังแล้ว
เออยันมันจะห่อกระตุกบ่จัก
มันเอาออกมาตากแดดจักแล้ว ห่อกระต้มกะแม่ร้อยบ่เห็นต้มมักทั่ว
อืมก็แม่ง
ต้มแม่มา
หิวกล้วยสุกบ่
จักแล้วบ่จักนำเขา
แล้วจักหน่วยบ่ก็ให้นะ
ไม่รวยเอาหาย
ถามหมู่หมู่สี่หน่วย
ในหลังเอาหาย
ในหลังเอาให้มาคืนนี่เขาบ่กินนำ
ไปไหลควายยืนโหนบ้าน
ถั่วมาปอกคนดูมักถั่วบ่ได้
มักถั่วก็ยังทันได้ปอก <laughs> เฮาห่อแล้วก็ต้มในเรือนน่ะยังอยู่ดอกสองสามห่อ สองสามโคม
เอาละดูอย่างนี้
เพราะเขาก็ได้อีกเนาะ
คันเด็กน้อยสิบ่ทันได้กินเบิดยังอยู่ติแหน่
เขาก็สิกินเลย หรือว่าเฮือนผม ผู้โตเฮือนบักอันนี้
แล้วแล้วบ่บัดนี้อะ
อืม
จักชั้นอะนะ
ยิบแล้วเลย
จะ
โอ้ยหั้นก็อั่นเสด็จเฮ้ย
ยิบแล้วเมื่อ
โอ้ย
เขาคือว่าพี่บ้าบอกเขาก้มด้วยทางอ่ะ
หมู่ หมู่อยู่ใกล้ๆพู้นยังมาฮอดก่อน
อ้อมหนึ่ง
ทางก้มก็หอกะก็หอขึ้นเลยค่ะเขาก้มไงมาครัว
จะมีกล้วยหลายก็เอามาตื้อ
ไม่เล่นไปใช่ค่ะ
กล้วยมีบ่
ไปหาบักอังงังเลย
ไป
หาใคร
บักแหล
บักแก่ไง
บักแหลม
ว่างก็ไปกับอีจูงเหรอเด้อ
บักแหลมมันเป็นยังไง
อ้าว
เดี๋ยว
เขาย้ายค่ะ
เขาชงปะ
เบิ่งแป๊บหนึ่ง
เขาย้ายค่ะ
งานฝีมือเด้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดงามเด้แต่คันเราเฮ็ดนี่พึ่งวึ้งแล้วแหละแนม
ข้าวต้มกับห่อสามโคมเฮาอ่ะ
บ่ได้เคยว่าซะ บ่เคยยังงามอยู่เด้
แหละถ้าอยากก็คือน้อยหั่นน่ะ
ตัวยังยัง
เขาสิต้มน้อยมาครัว
ไม่ใช่หรอก
เอาไปใส่ไผ่ก่อน
ไม่ต้องนี่ค่ะ
เป็นจั่งใดมันบ่ฮอดบ่
ไม่ต้องมีกะจิมาแน่ของข้าวต้ม โบราณ
ว่าโอ้เถอะไม่เถาเอ้ยผมว่าดอก
อันเป็น
ผู้ไปกินมะพร้าว
ต้องยังบ่เห็น
หลังจากที่เย็บคันหมักเวงเรียบร้อยกัน
ผัก
ห่อข้าวต้มต่อพี่น้องเอ้ย เฮ้อ
แป้งปิ้งอะไรเนี่ยตั้งแป้งเด้อ
แม่ปิ้งปลาแล้วให้จะตำหมักแตง
แล้วมันแต้งใช้ลูก
ห่อข้าวต้ม
จักน้ำลายแหละ
ห้องมันก็มีบ่ในเฮือนนี่ก็มีบ่
เมื่อกี้นี่เราหายตัวไปแป๊บหนึ่ง ไปหากล้วย
กล้วยหาดอกไม้
หาดอกไม้มาเมียนอันเหน็บอันพาขวัญนี่กับบัดนี้ เมื่อก็เมื่อใส่น้องกันแล่นแล่นไปเก็บดอกไม้ให้น้องกันบ่ได้มานำดอกพี่น้องเอ้ยยากบ่มีผู้อยู่เรือนงัวเข้าสวนแล้วเมื่อแล้วหัวก็บ่อัดลูกก็ได้
เอาสวนหมด
<laughs> ไปแล้วลูกสาวเจ้าน่ะเฮ้ย
ไปไหนเดี๋ยวน้ำ
ว่าลูกสาวก็เที่ยวแล้วเว้า
บ่มีบ่วงบ่มีบ่วงบ่มีเบียงดอก
บ่มันกินเบิดบ่สวนน่ะ
บ่หมด
เอามืออยู่
บ่ต้องดราม่าดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินสำหรับเป็นครอบครัวเราเองบ่ได้ไปกินเอาไปให้ทางอื่นดอก มือยุบโลดบ่มีปัญหาดอก
บ่ได้เอาบ่วงมาให้มือยุ
อืม
อ่ะบ่ได้เอามาลงมาแล้ว
อยู่
อ่าทุกชมเอาหมอใหญ่มาดีเลย
อืม
ไปผ่ามะพร้าวหน่อยแม่กันกันกินหน่อยแม่
เอาไว้เฮ็ดข้าวต้มตัดเด้อ
นั่นเอ้ยต้มโตมากาบ
โตอัน
อัน
เนาะ
โก
เด้กะเบืองนะ
เฮ็ดข้าวต้มตัดกินเนาะ
ดกเติบบ่พี่นาง
บ่ได้เฮ็ดข้าวต้มตัดมันย่อเขาเจ้าหั่นแหละบัดเขาเจ้ามามื้อแลง
อืมลูกเต๋อ แต่ลูกหลานหลานเช้ามาแต่บ้านน้ำพุก็ขึ้นเอามากินกับแล้วก็เอาเมื่อให้พ่อมา
อืมข่อยมื้อเพิ่นมามื้อนั้นมื้อตึกเท
ใบตองก็ยังบ่ทันได้นั่นทันได้ยุบ
หลานชายไปเอาโถ
อืม
บัดมื้อดองนี่ก็ข่อย
ว่าแล้วนะอยากห่อข้าวต้มน่ะหนังเสื้ออยู่บ่ไปเกาะใบตองน่ะ
ไผสิว่าสิห่อหลายปานนี้แล้วกล้วยก็มาข้าวก็มามักในมักถั่วก็มา
ตะกี้แฮงเต็กแล้วให้พี่นางเอามากะ
เอาไปนะ
เฮาก็สิห่อข้าวต้มในบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นั่นเด้ มันก็อยากไปหาอีนาง
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบส่ำนี้เนาะ
งุ่มเนี่ยนะหมอ
ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี